สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเรียนในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ เรื่องเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ เครื่องมือทางการเกษตรน่ารู้ อันดับแรกเราไปฟังความหมายของเครื่องมือทางการเกษตรกันเลยนะครับนักเรียน เครื่องมือทางการเกษตรหมายถึง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุนแรงและอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือการเกษตรที่ดี ควรมีลักษณะที่เหมาะสมกับประเภทงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ ประเภทของเครื่องมือทางการเกษตรนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ เครื่องมือที่ใช้กับดิน และเครื่องมือที่ใช้กับพืชครับ เครื่องมือที่ใช้งานกับดิน จอบ การใช้งานใช้สำหรับขุดดิน ถางหญ้า ขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ ในกรณีที่ใช้เสียมอาจทำให้ล่าช้า หรือไม่สามารถใช้งานได้ครับ เสียม ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็ก พลั่ว พลั่วใช้สำหรับตักดิน ตักปุ๋ยหรือทราย ส่วนพลั่วขุดใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดินเพื่อนำดินไปตากแดด ฆ่าเชื้อโรค ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้าเพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ ส้อมพรวน การใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนในดินแข็ง เพราะจะหักและงอง่าย เครื่องมือที่ใช้เกี่ยวกับพืช ได้แก่ กรรไกรตัดกิ่ง ใช้สำหรับตัดกิ่งไม้ขนาดเล็ก ตัดใบพืชที่แห้งที่เป็นโรคทิ้ง ตัดแต่งต้นไม้ที่มีใบหนาเกินไป บัวรดน้ำ ใช้ในการรดน้ำ เหมาะกับต้นกล้าหรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ลำต้นอ่อน น้ำที่ออกจากสายฝักบัวจะเป็นสายขนาดเล็ก กรรไกรดายหญ้า ใช้สำหรับตัดหญ้าหรือตกแต่งรั้วต้นไม้ หรือตัดหญ้าในสนามที่มีมุมแคบ สำหรับวิชาการงานอาชีพ เราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ